สวัสดีครับ วันนี้มาเอาต่อนะครับ รังก็จะประมาณนี้ ครับใหญ่พอสมควรนะครับ แต่ตอนนี้ยังหารูอยู่อายุรูอยู่ฝั่งไหน ต้นจะบกสูงมาก นี่นะครับ เดี๋ยวจะหารูก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้เอาต่อนะครับ กำลังหยอดน้ำมันอยู่ รังใหญ่มากครับ เกือบ ท้ายองค์ประกอบนะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับผม เพราะว่ากำลังไม่ออกมาแล้ว ปิดไฟนะครับ เอาต่อครับสดๆครับวันนี้ ไม่ได้เผานะครับ
รับเดินนะ เดินหน่อย
สดๆครับสดๆประมาณนี้ครับ รังใหญ่ครับรังใหญ่ ครับ โอเคครับเนี่ยประมาณนี้กำลัง ใหญ่มากครับรังเนี้ยครับ เอายากมาก <laughs> ต้นสูงครับต้นสูง บกสูงมากต้นจะบก ประมาณนี้นะครับ ต้องขอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าแม่เยอะมากเลย ไม่ไหวแม่เยอะเพราะว่าเอาสดด้วย ขอ ยุติแค่นี้นะครับ เนี่ยครับเมื่อคืน เวลาประมาณสักสองทุ่มกว่าๆเอาต่อลังหนึ่ง อันนี้คือว่าเราเอาประมาณสักประมาณ ไปกลับเอ้ยไปนี่สิบกิโลกลับสิบกิโล นี่ก็มาเอามาปล่อยที่บ้านนะครับเพราะว่าที่บ้านไม่ค่อยมีพันธุ์ก็จะเอามาไว้ที่บ้านนะครับเอาแม่มาปล่อยทิ้งไว้ที่บ้านนะครับ เพราะว่าแม่นี่เยอะมากเลยครับรังนี้ รังนี้ใหญ่มาก ถือว่าโอบอะเยอะเลยแหละครับ ปล่อยให้ปิ้นไปเลย นะครับแม่เยอะครับ
ดูนี่ดูทางนี้ ดูทางนี้แหละครับ
แม่เยอะครับ
เต็มเลยฮะ ได้แม่พันธุ์ครับเอามาทำแม่พันธุ์ต่อ ตอนนี้ไม่ได้เผาฮะรังใหญ่หน่อย
รังใหญ่มากกระสอบตุ่มปุ๋ยเขียวยังยัดเข้าไม่ได้เลย
อันนี้กระสอบเลยนะครับไม่ใช่ถุงปุ๋ยนะถุงปุ๋ยกระสอบถุงปุ๋ยกระสอบสี่ถัง โอเคนะครับ
เดี๋ยวใครจะต้นเลย ปล่อยต้นเลย
ตอนนี้เขากำลังเล่นไฟ
ปล่อยแม่แม่ผม
ถือว่ายังเหลือเยอะอยู่นะฮะ ลูกถอด ถอดเยอะหน่อย แต่ก็ยังยังเหลือพอพอประมาณ ถือว่าใช้ได้อยู่ ต่อนะครับไม่ต่อ
เท่เด้อ
แค่นี้แหละ นี่นะฮะ รังใหญ่เป้งเลยนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ประมาณสิบสิบสองถึงสิบสามชั้น นะครับที่เอา แต่ตัวนี้มันเล็ก เละเพราะว่าเรา เราต้อง แบ่ง ไม่งั้นเอาเข้าถุงปุ๋ยไม่ได้ครับเพราะรังมันใหญ่ ต้องหักแบ่งออกนะครับ ไม่งั้นก็ยัดเข้าถุงปุ๋ยไม่ได้ รังใหญ่ พอประมาณนะครับ
ปิดไฟก่อน เอาประมาณสักสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวมาสิบนาที พี่อู้เขาไป ตอมตอมไฟ โอเคโอเคโอเคพอแล้ว โอเคพอแล้ว ขอยุติคลิปแค่นี้นะครับ พรุ่งนี้เช้าเรามาชมตัวอ่อนกันครับ ประมาณนี้ครับให้ครับ อันนี้เราไม่ได้ฆ่านะครับ เรา เราเอาสดครับ คือว่าเราจะเอามาปล่อยครับเอาแม่พันธุ์มาปล่อย เราถือมาประมาณสักสิบกว่ากิโลครับ เพราะว่ารังใหญ่มาก ตัวนี้แม่นี่เยอะมากครับเยอะเยอะสุดๆเลยแม่ โอ้โหไม่ไหวแม่แม่บินเยอะต้องปิดแค่นี้ก่อนนะครับ นี่ครับผลงาน ได้ลูกแต่ว่า ต่อนี้ใหญ่มากครับ เนี่ย ลูกก็อยู่ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ มันอ่อน ดูครับ ใหญ่มากแม่ก็ใหญ่นี่ขนาด นี่ดูลูกครับลูกตัวเบ้อเร่อเลยลูก กำลังจะออก ประมาณนี้ นี่ครับประมาณนี้ไซส์ประมาณนี้ สามสามกระด้ง นั่นครับ เนี่ยสามกระด้งครับเนี่ย ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ
อยู่สูงตึกประมาณเจ็ดชั้น
เนี่ยอยู่บนต้นจิบก โอเคครับ